ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมูลทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับ และ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับ ในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวนะครับ ยังไม่ถึงจุดแนวรับนะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองแปด บาทนะครับ และก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ ยังจุดแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ บาทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับจากเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอเก่านะครับกราฟนะครับพุ่งขึ้นมานะครับยังเส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับ แต่ไม่สามารถนะครับข้ามขึ้นมาได้นะครับ ก็ทำให้ตอนนี้กราฟก็มีแนวโน้มอยู่ในระยะของในส่วนของกรอบการทำ sideway นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง บาทนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรามาเริ่มอัปเดตกันต่อเลยนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับนะครับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ บาทนะครับแนวรับจุดที่สองนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า บาทนะครับก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับสำหรับจุดแนวรับนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ บาทนะครับแนวต้านจุดที่สองนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองหก บาทนะครับแนวต้านจุดที่สามนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองเก้า บาทนะครับแนวต้านจุดที่สี่นะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ บาทนะครับแนวต้านจุดที่ห้านะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า บาทนะครับแนวต้านจุดที่หกนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ บาทนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจุดแนวต้านนะครับสำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับดูควบคู่กันไปนะครับสำหรับบาทไทยและดอลลาร์นะครับ ก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับยังไม่มีจุดเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับแนวรับแนวต้านนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับสำหรับรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟมีแนวโน้มปรับตัว ขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ บาทนะครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับก็จะมีแนวโน้มปรับตัววิ่งประมาณนี้นะครับปรับตัวผ่านเส้นสีขาวขึ้นมานะครับและทะลุแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ บาทขึ้นมาได้นะครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะปรับตัวประมาณนี้นะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าเหรียญ Luna Classic จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับสำหรับรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับปรับตัวลงมาอีกครั้งนะครับ อ่าก็ในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเป็นในส่วนของราคาจุดแนวรับนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ บาทนะครับกราฟก็จะวิ่งลงมาในส่วนของจุดแนวรับจุดที่หนึ่งก่อนนะครับก็สำหรับถ้าเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงมาชนยังจุดแนวรับจุดนี้แล้วนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีนะครับสำหรับในส่วนของการโพสต์แบบชุมชนนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับสำหรับในส่วนของเทรนขาลงนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็สำหรับในส่วนของการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับผมก็มองว่ากราฟอาจจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ บาทนะครับก็ตอนนี้นะครับกราฟก็มีแนวโน้มปรับตัวชิดเส้นในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็บีบตัวนะครับตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับในส่วนของแนวโน้มเทรนขาขึ้นของเหรียญ Luna Classic นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับในส่วนนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับก็ขอกำลังใจนะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ